สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมาในคอนเทนต์ที่ท่านผู้ชม รีเควสกันเข้ามาบ้างดีกว่า มีหัวข้อหนึ่งน่าสนใจนะครับ ขอหยิบมาทำในอันนี้กันเลยก็แล้วกันเนาะคือเป็นหัวข้อที่ว่ามอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์การใช้ตัวมันเองเพียงตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวครับผมทำไมมันยาวจังวะนะครับก็ประมาณว่าเป็นมอนสเตอร์หนึ่งตัวนะครับที่ใช้ตัวมันเองแค่ตัวเดียวเป็นสองเครื่องสังเวยก็หมายความว่ามันสามารถใช้อัญเชิญพวกมอนสเตอร์เลเวลเจ็ดขึ้นไปได้ด้วยตัวของมันเพียงตัวเดียวครับปกติเวลาเราจะอัญเชิญ Blue Eyes อย่างนี้นะครับเราก็ต้องใช้เครื่องสังเวยสองตัวอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละครับถ้ามีมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขว่าใช้ตัวมันตัวเดียวนะในการที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุแสงหรือมอนสเตอร์เผ่ามังกรได้อย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ไอ้ตัวนั้นแหละแค่ตัวเดียวก็ทำได้แล้วครับคือที่ผมสนใจมากก็คือว่าตอนแรกผมก็พอรู้นะว่ามันก็จะมีพวกมอนสเตอร์ที่แบบเป็นภาพจำประมาณเนี้ยว่าแบบอย่างไคเซอร์ซีฮอสที่ไคบะอย่างเงี้ยแหละครับเขาใช้ในการอัญเชิญ Blue Eyes อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีภาพนั้นแต่ว่าความสนุกกว่าก็คือพอหาไปหามาเว้ยมันจะมีมอนสเตอร์ที่มีแค่เอฟเฟกต์แค่นี้เลยก็มีนะครับแต่ว่านอกจากตัวที่เป็นเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์การพูดถึงซีรีส์ของพวกตัวมันเองว่าฉันมาเพื่อซีรีส์ของฉันนะจ๊ะใช้ตัวฉันตัวเดียวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ที่แบบอยู่ในซีรีส์ของฉันได้เลยใช้ฉันตัวเดียวก็แทนเครื่องสังเวยสองตัวได้อะไรประมาณนี้แล้วก็บางตัวไม่ได้มีเอฟเฟกต์แค่ของที่ว่าใช้ตัวมันเองตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวสำหรับอัญเชิญมอนสเตอร์นู่นนี่นั่นนะครับมันก็ยังมีเอฟเฟกต์อื่นอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะซึ่งวันนี้เราเอามอนสเตอร์ที่เข้าข่ายนี้มาพูดคุยให้ฟังกันนะครับโดยจำนวนก็ไม่มากไม่มายนะครับราวๆแบบเกือบๆสามสิบใบก็ตอนนั้นเองคือไม่ค่อยห่วงเรื่องจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าหลายๆตัวเอฟเฟกต์มันจบได้ในประโยคเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามอนสเตอร์ที่เข้าข่ายประมาณนี้จะมีตัวไหนอะไรยังไงให้เราได้พูดถึงบ้างครับก่อนอื่นนะครับผมตัวแรกมิโกะกลการครับมิโกะกลการชื่อการ์ดบอกมากนะครับว่ามากับซีรีส์ไหนนะมันเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับผมไอตัวนี้นะมีอยู่สี่เอฟเฟกต์ด้วยกันเลยครับผมโอ้โหบ้าบอคอแตกมากซึ่งเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่นะครับผมเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้แล้วมันก็จะโยงมากับเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือว่าคุณมิโกะกลการตัวนี้เราสามารถใช้มันเพียงตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อเทพกลการได้เลยครับ ปกติเทพกลการมันจะเลเวลสิบกันใช่ไหมครับก็ต้องใช้เครื่องสังเวยสักสองตัวอย่างเงี้ยนะเพื่อจะอัญเชิญมันลงมาก็ว่ากันไปครับผมซึ่งน้องมิโกะคนนี้เขาตอบโจทย์กับซีรีส์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเออมาเพื่อซีรีส์เทพกลการจริงๆซึ่งมันสอดคล้องกับการที่ว่าการอัญเชิญ Advance มันนับเป็นการอัญเชิญปกตินะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งมันบอกมาแล้วว่าอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field อย่างเงี้ยก็เหมือนกับเอาเทพกลการลงบน field ของเราได้ด้วยการอัญเชิญปกติใน turn นั้นเลยเนาะแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้ยังมีต่อครับผมคือถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดใบนี้อยู่นะครับผมเราสามารถ release มันไปได้ release แบบปกติเฉยๆเลยนะครับเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพกลการหนึ่งตัว ที่อยู่ใน deck นะครับผมเป็นตัวที่พลังโจมตีศูนย์นะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่การอัญเชิญนะครับแต่ว่าเออก็ release ไปใช้ในอีกฟังก์ชันหนึ่งได้และเอฟเฟกต์สุดท้ายเอฟเฟกต์ที่สี่นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถที่จะ remove มันออกจากเกมไปเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเทพกลการหนึ่งตัวจากใน deck ตัวที่มีพลังโจมตีศูนย์นะครับผมเลือกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราโดยไม่สนใจเงื่อนไข turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้ยกเว้นการใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เท่านั้นครับผมซึ่งชอบมากเลยนะโอ้โหเป็นคุณมิโกะที่เกิดมาเพื่อซีรีส์นี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าใช้ตัวมันเองตัวเดียวนะอัญเชิญเทพกลการสบายๆได้นะครับเป็นการอัญเชิญ advance อย่างนี้เนาะหรือเอาจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือก็ยังได้อัญเชิญแบบพิเศษแบบไม่สนใจเงื่อนไขก็ยังทำได้ครับผมและการ์ดใบต่อมามังกรวัฏจักรสังสาระครับมังกรวัฏจักรสังสาระเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรเราสามารถใช้มันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรตัวนั้นลงมาได้เลยซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า Blue Eye White Dragon หรือ Red Eye Black Dragon ถูกใจเอฟเฟกต์นี้แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะตัวของมันตัวเดียวสามารถใช้อัญเชิญทั้ง Red Eye หรือ Blue Eye ลงมาได้เลยครับและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้ด้วยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรหนึ่งตัวที่มีเลเวลตั้งแต่ห้าขึ้นไปนะครับผมเลือกจากสุสานแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้เลยครับหลังจากที่เราเอาขึ้นมาบนมือนี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญ Advance ลงไปบน field ได้ด้วยโดยตอนนั้นถ้าเรามีตัวนี้อยู่บน field อีกตัวนึงอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะนั่นแหละอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นแบบเลเวลเจ็ดเลเวลแปดด้วยการใช้ตัวนี้เป็นเครื่องสังเวยแค่ตัวเดียวได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือร่างสารพัดประโยชน์ของ Inwells ครับร่างสารพัดประโยชน์ของ Inwells เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Inwells เราสามารถใช้มันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Inwells นั้นลงมาได้เลยครับผมก็เอาให้คุ้มกับตัวเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะตามที่ว่าไปและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือมินเกดราก้อนครับมินเกดราก้อนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวลสองพลังโจมตีสี่ร้อยป้องกันสองร้อยการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรแล้วก็มันก็จะกลายเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรตัวนั้นลงมาได้และเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับผมคือช่วง Standby Phase ของเราถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะแล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์เผ่ามังกรอยู่เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับมีเงื่อนไขการทำงานด้วยการที่ว่าถ้าเกิดว่าในสุสานของเราตอนนั้นเนี่ยมีมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่เผ่ามังกรอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถใช้วิธีการนี้อัญเชิญแบบพิเศษมันลงมาได้นะคือเอฟเฟกต์แค่ใช้ตัวมันเองสังเวยเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรอย่างเงี้ยเข้าใจได้แล้วนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้ยิ่งย้ำไปว่าถ้าจะจัดมินเกดราก้อนเข้าไปใน deck นะเราก็ควรจะเล่น deck มังกรเป็นอย่างยิ่งครับผมและเมื่อกี้พูดถึงการอัญเชิญแบบพิเศษถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปด้วยเอฟเฟกต์ของมันนะถ้ามันต้องออกจาก field เมื่อไหร่มันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Entermate Wim Witch ครับผม Entermate Wim Witch เป็นมอนสเตอร์ Pendulum ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวลสามพลังโจมตีแปดร้อยป้องกันแปดร้อยการ์ดใบนี้นะครับ Pendulum Scale ของมันอยู่ที่สี่ถ้ามันจะใช้อัญเชิญ Advanced Monster Pendulum มาเราสามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวในการ release เพื่ออัญเชิญ Advanced Monster ตัวนั้นลงมาได้เลยครับผมและตัวของมันก็ต้องมี Effect Pendulum Effect Pendulum ของ Wim Witch เนี่ยสามารถใช้งานได้ turn ละครั้ง Effect นั้นก็คือว่าถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมี Monster ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck เท่านั้นเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ที่ Pendulum Zone อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมา Entermate Review Dancer ครับผม Entermate Review Dancer เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสามพลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่แล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์เราจะสามารถอัญเชิญมันแบบพิเศษจากบนมือลงไปบน field ได้และเอฟเฟกต์ที่สองคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Entermate นะครับตัวมันตัวเดียวใช้เป็นเครื่องสังเวยสองตัวได้และการ์ดใบต่อมา Opus Mayan Machine ครับ Opus Mayan Machine เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าเราจะอัญเชิญ Advanced Monster ที่เป็นเผ่าเครื่องจักรเราสามารถใช้มันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวได้เลยครับก็เป็นตัวที่มาจากซีรีส์ Opus นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะจัด deck มอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรอันนี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับและการ์ดใบต่อมา Arcana Force หก The Lovers ครับผม Arcana Force หก The Lovers เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับแม่เกือบลืมไปแล้วนะครับว่า Arcana Force ก็มีตัวที่มีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ได้แต่ว่าเอฟเฟกต์ของไอ้ตัวนี้มันไม่ง่ายเหมือนไอ้ตัวที่ผ่านมานะครับคือเป็น signature ของ Arcana Force อยู่แล้วนะครับก็คือว่าการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบปกติแบบ Reverse หรือแบบพิเศษลงไปบน field ได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เราทอยเหรียญครับผมถ้าออกหัวปุ๊บการ์ดใบนี้จะมีเอฟเฟกต์การที่ว่าตัวมันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Arcana Force ลงมาได้ครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทอยออกมาแล้วออกก้อยปุ๊บเราจะไม่สามารถใช้มอนสเตอร์ติดชื่อ Arcana Force เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญ Advance ได้ครับผมโอ้โหอันนี้ก็ต้องเสี่ยงดวงกันนิดนึงนะครับหรือใครจะใช้ทางลัดด้วยเอฟเฟกต์อื่นๆของ Arcana Force บังคับออกหัวอย่างเงี้ยก็แล้วแต่และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คืออัศวินดำไกอา Origin ครับอัศวินดำไกอา Origin เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่ง พันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันเลยนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะคือถ้าเกิดว่าเรามีมอนสเตอร์ที่เลเวลห้าขึ้นไปอยู่บนมือของเราเราสามารถเอามอนสเตอร์เลเวลห้าขึ้นไปหนึ่งตัวนั้นจากบนมือส่งลงไปสุสานแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้และการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันจะใช้เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่านักรบสามารถใช้มันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวได้เลยครับซึ่งก็แหมพูดชื่อมาขนาดนี้แล้วนะครับตัวนี้ก็คงไม่พ้นพวกแบบซีรีส์ของพวกอัศวินดำไกอาอะไรพวกนี้ได้และเอฟเฟกต์ต่อมานะครับก็คือว่า Battle Phase ของเรากับ Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมเสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่อยู่บน field ที่มีพลังโจมตีตั้งต้นไม่เท่ากับพลังโจมตีณปัจจุบันของมันมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นเนี่ยพลังโจมตีจะกลับมาเป็นพลังโจมตีตั้งต้นครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Wind Flame ครับผม Wind Flame เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน สองร้อย ครับการ์ดใบนี้ก็ใช้ตัวมันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวในการอัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุลมลงมาได้ครับผมและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือไคเซอร์ซีฮอสครับตัวนี้แหละที่มั่นใจว่าทุกคนต้องคุ้นมันนะครับผมคือไอตัวนี้เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่ามังกรทะเลเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับไอตัวนี้ก็ใช้มันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญ Advanced Monster ธาตุแสงลงมาได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือไกอาเฟลมครับผมไกอาเฟลมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าหินผาเลเวลสี่พลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมก็เป็นเครื่องสังเวยธาตุดินได้ก็คือใช้มันตัวเดียวนี่แหละนะเพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินที่มีเลเวลเจ็ดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแทนเครื่องสังเวยสองตัวไปได้และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Serenade the Melodious Diva ครับผม Serenade the Melodious Diva เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสี่พลังโจมตีสี่ร้อยป้องกัน หนึ่งพันเก้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่า fairy นะเราสามารถใช้มันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวได้นะครับอ่าซึ่งอันนี้ดีนะเพราะว่าดูจากชื่อการ์ดแล้วก็เป็นซีรีส์ Melodious แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่น deck ที่มีมอนสเตอร์ fairy เยอะหน่อยอย่างเงี้ยใส่ตัวนี้ไปก็คงไม่เสียหายนะครับแต่ที่จริงแล้วก็ยังควรเล่นกับซีรีส์ของมันอยู่นะโดยการที่ว่าเอฟเฟกต์ที่สองของมันเนี่ยแหละครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบเนี้ยมีการอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ใน turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งในช่วง main phase นั่นแหละครับซึ่งก็ต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Melodious เท่านั้นนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Gel Enduo ครับผม Gel Enduo เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมสามารถใช้มันตัวเดียวเพื่อที่จะเป็นเครื่องสังเวยสองตัวอัญเชิญ Advanced Monster เผ่า fairy ธาตุแสงครับผมเอออันนี้บังคับธาตุแสงกับเผ่า fairy นะไม่ใช่ใครแบบว่าตาลายเห็นว่าเออมีธาตุแสงอยู่ด้วยใส่เข้าไปปั๊บจะไปอัญเชิญ Blue Eye อย่างเงี้ยคิดว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องเป็นเผ่า fairy อะไรเงี้ยนะและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้นะครับคือมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และเอฟเฟกต์ที่สามถ้าเกิดว่าเราได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือจากการต่อสู้ก็ตามการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field จะต้องถูกทำลายนะครับและการ์ดใบต่อมา Double Coston ครับผม Double Cotton เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า Undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ การ์ดใบนี้นะครับผมตัวของมันสามารถใช้ตัวเดียวเลยเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุมืดลงมาได้ครับคือสมัยก่อนนู้นเลยเนี่ยผมจะมักเรียกตัวนี้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับไอ้ไคเซอร์ซีฮอร์ไอ้ตัวนั้นใช้อัญเชิญธาตุแสงไอ้ตัวนี้เป็นอัญเชิญธาตุมืดนะครับแล้วก็พลังโจมตีป้องกันก็เท่ากันเป๊ะเลยนะต่างกันแค่ธาตุกับเผ่าอะไรประมาณนี้ได้และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Dark Flame ครับผม Dark Flame เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมก็ใช้มันตัวเดียวเพื่อที่จะเป็นเครื่องสังเวยสองตัวอัญเชิญมอนสเตอร์ธรรมดาที่เป็นธาตุมืดนะครับต่างจากของ Double Coston เมื่อกี้นิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกจะจัดอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวังนะครับผมมันมีรายละเอียดบางคำที่ว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยใช้อัญเชิญมอนสเตอร์การ์ดเหลืองเท่านั้นนะจ๊ะตัวเธออะไรเงี้ยแล้วตามด้วยการ์ดใบต่อมา Troy Horse ครับผม Troy Horse เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมก็ใช้ตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุดินลงมานั่นเองครับการ์ดใบต่อมาฮิเกะอันโคครับผมฮิเกะอันโคเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมก็ใช้เป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุน้ำลงมาได้ครับครบหรือยังครับที่ผ่านมานะครับมีมืดแล้วมีแสงแล้วมีดินแล้วคราวนี้มีน้ำนะครับลมก็มีแล้วเนาะเหลือแค่ไฟเท่านั้นครับไม่ต้องรอนานครับผมตัวนี้เลยครับ Flame Ruler ครับผม Flame Ruler เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาไฟเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ไอตัวนี้ก็ใช้ตัวเดียวนะครับผมเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุไฟลงมาได้ครับและการ์ดใบต่อมา Holy Flame ครับผม Holy Flame เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมก็จัดอยู่ในหมวดของ Dark Flame ได้นะครับที่ว่าตัวมันตัวเดียวเนี่ยใช้เป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ธรรมดาที่เป็นธาตุแสงลงมาได้และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือนักบวชน้อยวายุคลั่งครับผมนักบวชน้อยวายุคลั่งเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่า fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมตัวมันตัวเดียวสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องสังเวยสองตัวในการอัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุลมลงมาได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้พิทักษ์วิหารวิญญาณครับผู้พิทักษ์วิหารวิญญาณเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่าตัวของมันเนี่ยสามารถใช้เป็นวัตถุดิบสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรได้นะครับแล้วเอฟเฟกต์ที่สองก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในมือหรืออยู่ในสุสานของเราแล้วเวลามีมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราที่ไม่ใช่ตัวนี้ซะเองนะ มอนสเตอร์มังกรตัวนั้นถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เนี่ยหรือเป็นการถูกทำลายจากการต่อสู้ส่งลงไปสุสานก็ได้ครับผมเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากสุสานลงไปบน field แบบพิเศษได้และทีนี้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกส่งลงไปสุสานนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับเรายังจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Road Witch ครับผม Rose Witch เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถใช้มันตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสำหรับสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าพืชลงมาได้คือต้องบอกว่าถึงตรงนี้นะคิดว่าไอการพูดถึงธาตุที่แซวๆไปเมื่อกี้นะครับดินน้ำลมไฟแสงสว่างความมืดอันเนี้ยค่อนข้างครบเนาะแต่ว่าไอเผ่าเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเออเผ่าเครื่องจักรมีนะอันนี้เผ่าพืชนะครับแล้วก็เผ่ามังกรก็พอมีแต่จำนวนเผ่ามันเยอะกว่าจำนวนธาตุนะครับคิดว่าโลกยูกิโอยังไม่ได้แบบดีไซน์ออกมาให้ครบทุกเผ่าขนาดนั้นครับผมสังเกตว่าแบบตัวเดียวใช้เป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้มีขนาดนั้นและการ์ดใบต่อมา Super Heavy Samurai Big Wa G เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลห้าพลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าในสุสานของเราไม่มีการ์ดเวทมนต์กับดักอยู่นะครับเราสามารถอัญเชิญมันจากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลย turn ที่เรามีการอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยวิธีการนี้นะครับ turn นั้นเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวติดชื่อ Super Heavy Samurai เท่านั้นครับและเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับก็คือว่าเราสามารถใช้มันตัวเดียวนะเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรลงมาได้ครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นตัวเลเวลสี่กันนะครับเออแต่ว่าตัวเนี้ยมันเลเวลห้าถ้าจะใช้ให้คุ้มก็ควรที่จะแบบอัญเชิญมันแบบพิเศษลงไปบน field เพื่ออัญเชิญ Advanced Monster เผ่าเครื่องจักรที่เป็นแบบเลเวลสูงๆลงมาอีกทีหนึ่งครับและการ์ดใบต่อมา World Legacy World Arc ครับผม World Legacy World Arc เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน ห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมโอ้โหตัวเลเวลเจ็ดมันมีเอฟเฟกต์ทรงนี้ได้ด้วยเหรอวะเนี่ยนะซึ่งเอฟเฟกต์ก็มีอยู่สามอย่างนะครับผมนี่อาจจะใช้งานเอฟเฟกต์อื่นเป็นประโยชน์กับเราก็ได้นะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยใช้งานได้ทีละครั้งคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดทำลายมอนสเตอร์ลิงก์ที่อยู่บน field ของเราและพอมอนสเตอร์ลิงก์ตัวนั้นถูกส่งลงไปสุสานเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือส่งลงไปสุสานและทีนี้เลือกมอนสเตอร์ลิงก์ตัวนั้นที่ถูกทำลายไปเนาะเลือกแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือการ์ดใบนี้นะเราสามารถใช้มันเพียงตัวเดียวนะครับเป็นเครื่องสังเวยสองตัวเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ advance ลงมาได้ครับผมซึ่งอันนี้ดีงามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่ฟังเนาะไม่ได้มีเงื่อนไขเลยครับผมตัวมันตัวเดียวอัญเชิญมอนสเตอร์แบบว่า advance ได้ครอบจักรวาลเลยครับเผ่าไหนธาตุไหนอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะตัวที่จำเป็นต้องใช้เครื่องสังเวยสองตัวนะครับ remark ไว้เท่านี้นะและทีนี้เอฟเฟกต์ต่อมาของมันยังมีด้วยนะครับก็คือว่าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบปกติลงไปบน monster zone แล้วมันอยู่บน monster zone อยู่เนี่ยเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck นะครับให้เราเอามอนสเตอร์ใน deck ของเราหนึ่งตัวส่งลงไปสุสานครับซึ่งก็จะหมดไปนะครับมอนสเตอร์ที่ใช้ตัวมันเองแค่ตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผม แถมสักใบหนึ่งไหมเออมีตัวหนึ่งติดมาครับผม God Slime ครับ God Slime เป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวลสิบพลังโจมตีป้องกัน สามพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าน้ำทำการฟิวชั่นกับมอนสเตอร์เลเวลสิบที่เป็นธาตุน้ำนะครับไอตัวเนี้ยเอฟเฟกต์ของมันไม่ใช่แค่ตัวมันเองตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวนะครับแต่ตัวมันตัวเดียวนะสามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยได้ถึงสามตัวสำหรับมอนสเตอร์ที่จำเป็นต้องใช้ release สามตัวเลยครับซึ่งพูดมาอย่างนี้นะครับที่ผมนึกออกเลยก็พวกการ์ดเทพเจ้าทั้งหลายนะครับแล้วก็มีบางตัวเนาะที่ว่าถ้าเกิดว่าปกติอัญเชิญสองตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้เครื่องสังเวยสามตัวเพื่อสำแดงเอฟเฟกต์นะครับไอตัวเนี้ยก็น่าจะไปตอบโจทย์ตรงนั้นแต่ว่าภาพจำของผมก็คือไอตัวเนี้ยเหมาะแก่การเอาไว้อัญเชิญพวกสามเทพมายาเป็นอย่างยิ่งซึ่งนั่นเป็นเอฟเฟกต์เครื่องสังเวยของมันเนาะแต่ว่าตัวของมันก็มีความเก่งในมุมอื่นด้วยนะครับคือมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะโจมตีใส่มอนสเตอร์บน field ของเรานะครับต้องโจมตีใส่มอนสเตอร์ตัวนี้มาเท่านั้นนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าต้องใช้เอฟเฟกต์ในการเล็งเป้ามายังการ์ดมอนสเตอร์บน field ของเราก็ต้องเล็งมาที่ God Slime ตัวนี้ก่อนนะครับโดยที่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นก็จริงแล้วก็เงื่อนไขการฟิวชั่นเป็นตามที่บอกเมื่อกี้นะครับแต่ว่าวิธีการอัญเชิญมันมีอีกวิธีหนึ่งด้วยคือเอามอนสเตอร์เลเวลสิบที่เป็นเผ่าน้ำพลังโจมตีศูนย์บน field ของเราหนึ่งตัว release ไปแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จาก Extra Deck ลงมาได้เลยครับก็เป็นวิธีการเป็นทางลัดในการที่จะอัญเชิญตัวมันนั่นเองนะครับก็หมดไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับมอนสเตอร์ที่มีคุณค่าในการเป็นเครื่องสังเวยที่มากกว่าเดิมนะครับปกติหนึ่งตัวก็เป็นเครื่องสังเวยหนึ่งตัวไปแต่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งตัวเป็นเครื่องสังเวยได้ถึงสองตัวประหยัดเครื่องสังเวยในการอัญเชิญมอนสเตอร์ชั้นสูงได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมโอ้อันนี้อยากถามมากเลยว่าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมยี่สิบกว่าใบที่เล่าไปเนี่ยรู้จักกันแบบว่าประมาณไหนนะครับผมสักถึงครึ่งนึงไหมหรือใครแบบว่าเออมีหลายใบเหมือนกันน่าเป็นใบที่ไม่เคยรู้จักนู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์ในมุมนี้กันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะขอบคุณท่านผู้ชมที่ รีเควส หัวข้อนี้มานะครับถือว่าได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์อยู่ในประเภทนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสวัสดีครับ